สวัสดีครับ Tips from Home วันนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้เรียนรู้การใส่คะแนนนะครับ เพื่อนำไปตัดเกรดตอนปลายภาคได้อย่างง่ายนะครับ วันนี้ครับเนื่องจาก Google Classroom นะครับเขาสามารถ Export คะแนนไปที่ Google Sheet ได้นะครับ ผมจึงจะมาสอนตัดเกรดแบบอิงกลุ่ม T-score นะครับ โดยเราจะทำเป็น Z-score ก่อนนะครับ บน Google อ่าบนอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ของเรานี่เองครับ ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องใช้โปรแกรมอื่นเลยนะครับ อันดับแรกครับให้เราไปที่งานของชั้นเรียนนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราเลือกหนึ่งงานครับ แล้วก็กดดูงานไปครับ หลังจากนั้นมาที่ด้านขวาครับ กดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็กดที่คัดลอกคะแนนทั้งหมดไปที่ Google Sheet นะครับ เมื่อทุกท่าน Export คะแนนออกมาได้แล้ว มันจะมีข้อมูลให้มาดังนี้นะครับ หนึ่ง คือชื่อนักเรียนครับ แล้วก็รหัสนักศึกษาครับ แล้วก็คะแนนที่เรานำไปตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์ได้นะครับ แล้วก็คะแนนดิบครับ คะแนนย่อยๆนะครับ ซึ่งผมจะขอลบชื่อนักเรียนออกนะครับ ให้เหลือเพียงลำดับที่นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามีนักเรียนเรียนกับเราทั้งหมดกี่คนนะครับ ต่อมาครับก็เป็นรหัสนักศึกษาครับ แล้วก็คะแนนที่ผมจะเหลือไว้นะครับ คะแนนดิบครับวิธีทำมันง่ายมากเลยครับ ก็คือนำเปอร์เซ็นต์ครับมาคูณหนึ่งร้อยแล้วก็จะมีคะแนนดิบแล้วใช่ไหมครับ ตามการหา Z-score ครับ เราจะต้องรู้คะแนนดิบใช่ไหมครับ แล้วก็รู้ค่าเฉลี่ยของคะแนนดิบนะครับ แล้วก็รู้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ อย่างแรกครับ เราต้องการหาค่า ตอนนี้เรามีคะแนนดิบแล้วใช่ไหมครับ เราต้องหา เราต้องการหาค่าเฉลี่ยครับ ค่าเฉลี่ยครับ เราก็ได้จากสูตร average ครับ average แล้วเราก็คุมคะแนนเด็กครับ ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ค่า average มาครับ ต่อมาครับ ค่าที่สามที่เราต้องหาครับ คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ไหมครับ เราจะใช้สูตรที่มันมีในเอ่อ Excel นะครับ Google Google Sheet นั่นเอง มันจะเรียกว่าสูตร Standard Deviation นะครับ ตัวย่อของมันคือ เอส ที ดี อี วี นะครับ เราก็ใส่สูตรครับ ใส่เท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์ เอส ที ดี นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรากดคลิกครับ หลังจากนั้นครับ ให้เราครอบคะแนนดิบของเด็กทั้งหมดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ได้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานออกมานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของเด็กออกมาแล้วนะครับ จะอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมขอทำให้ทศนิยมมันน้อยลงหน่อยนะครับ เอาละครับ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งแล้วนะครับ ต่อมาครับ เราได้ทั้งสามค่าแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาหา Z score นะครับ โดยสามารถใช้สูตรนี้ได้ครับ แล้วก็พิมพ์เท่ากับไปครับ S T A N แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เรา เราก็กดนะครับ ค่าเทียบเท่ามาตรฐานของตัวแปรสุ่มนะครับ กดเข้าไปครับ มันต้องการทั้งหมดสาม argument ด้วยกันครับ หนึ่ง คือคะแนนดิบครับ กดคะแนนดิบของนักเรียนนะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำครับ สองครับ คือค่าเฉลี่ยครับ ของคะแนนทั้งหมดครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ เอา หกสิบสี่ ครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำครับ และค่าสุดท้ายครับ นั่นนั่นก็คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ที่เราเพิ่งหาไปเมื่อกี้ กดคลิกไปครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งกด enter นะครับ ให้เรา ใส่ dollar sign นะครับ เพื่อล็อกแถวและคอลัมน์นะครับ dollar sign นะครับ หน้าตัว K หน้าเลข สี่สิบสาม นะครับ หน้าตัว K แล้วก็หน้าเลข สี่สิบสี่ แล้วเราก็ทำการกด enter ครับ ตอนนี้เราก็ได้คะแนน Z score ของนักเรียนคนแรกมาแล้วนะครับ เราสามารถคลุมให้คะแนนครบทุกนักเรียนทุกคนครับ เลื่อนลงมาครับถึงคนสุดท้ายครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ค่า Z score นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปตัดเกรดแบบ Z score ได้ แต่ถ้าหากเราอยากทำเป็น T score ครับ ให้ทำดังนี้ครับ ก็คือนำเข้าสูตร x คูณสิบ บวก ห้าสิบ นะครับ x ก็คือ Z score ใช่ไหมครับ กดเท่ากับครับ แล้วก็วงเล็บเปิดครับ กดที่คะแนน Z score ของนักเรียนคนแรกครับ แล้วก็คูณ สิบ ครับ วงเล็บปิด บวก ห้าสิบ กด enter ครับ ตอนนี้เราก็จะได้ค่าคะแนน T score ของนักเรียนมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ลากคลุมไปเลยครับ จนถึงนักเรียนคนสุดท้ายนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นักเรียนที่นักเรียนทุกคนก็มีค่า T score ของตนเองเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราได้ค่า T score แล้วก็นำไปตัดเกรดนะครับ โดยเราจะต้องหาค่า T max ครับ แล้วก็ใส่สูตรครับ เท่ากับ max นะครับ แล้วก็ลากคลุมนักเรียนทุกคนครับ เพื่อที่จะหาค่าคะแนนสูงสุดครับ แล้วก็หา T min ครับ ใส่ค่า min ครับ เราจะหาช่วงคะแนนทั้งหมดนะครับของนักเรียน หลังจากนั้นก็เอา T max ลบ T min ครับ T max ลบ T min นะครับ จะได้ สามสิบห้าจุดสามห้า ครับ นั่นก็คือความกว้างของอัตราคะแนนนักเรียนทั้งหมดนะครับ โดยเราจะตัดเกรดกี่ระดับครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ ซึ่งผมจะตัดทั้งหมด เจ็ด ระดับนะครับ ก็ใส่ enter ครับ แล้วก็นำ สามสิบห้า ครับ มาหาร เจ็ด นะครับ จะเท่ากับ ห้าจุดศูนย์สี่เก้าเก้า นะครับ ต่อ หนึ่ง ช่วงระดับนะครับ หลังจากนั้นครับ ผมก็แบ่งแต่ละช่วงครับ โดยคะแนนน้อยที่สุดครับ ก็คือ สามสิบ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะบวกไปทีละ ห้าจุดศูนย์สี่ นะครับ ใส่เท่ากับครับ แล้วก็ล็อกแถวและคอลัมน์ครับ ของของเอ่อด้านขวานะครับของตรงนี้ เพื่อที่มันจะได้ได้ไม่เลื่อนนะครับ แล้วก็ลากคลุมถึงเกรดเหนือ A ไปครับ ตอนนี้ครับเราก็จะได้ลำดับช่วงคะแนนของนักเรียนทุกคนมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับให้ใช้สูตร lookup ครับ แล้วเราก็ทำการคลิก argument คะแนน T-score ของเด็กครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำครับ แล้วก็ครอบเอ่อตรงเกรดตรงนี้นะครับถึง A นะครับ แล้วเราก็อย่าลืมครับ เราต้องล็อกแถวและคอลัมน์นะครับ กด enter ครับ แล้วเราก็ลากคุมให้ครบเด็กทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้เกรดของเด็กทุกคนมาแล้วนะครับ เกรดก็จะเป็นตามนี้นะครับ ลองดูนะครับ คะแนน สามสิบหก นะครับ เด็กที่ได้คะแนน สามสิบหก จะต้องได้เกรด D บวก เพราะว่า D บวกครับ มีคะแนนระหว่าง สามสิบห้า ครับ ถึง สามสิบเก้า ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่ได้ A นะครับ ก็ได้ หกสิบห้าจุดสามเก้า ก็คือคะแนนมากกว่า หกสิบ ก็คือได้ A เลยนะครับ อย่างดูคนที่ได้เกรด D นะครับ สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง นะครับ ก็คือได้ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เลยได้ D ไปนะครับ ยังไม่ถึง สามสิบห้า ก็ประมาณนี้ครับ มันเป็นการตัดเกรดที่ง่ายๆนะครับ แล้วก็นำเกรดตรงนี้ไปนำไปกรอกคะแนนได้เลยนะครับ นำไปบอกนักเรียนได้เลย วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้า Google Classroom มีอะไรที่น่าสนใจ ก็จะนำมาบอกเล่ากันแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ